ว่านที่ปลูกแล้วสามารถคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆจากสิ่งที่มองไม่เห็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ วันนี้นะครับต้องบอกเลยเป็นว่านที่หลายคนรอนะครับตอนนี้นะครับอายุขวบ พร้อมที่จะจัดส่งนะครับให้กับคนที่สนใจอยากจะลองเลี้ยงว่านที่เกี่ยวกับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายคุ้มกันภัยอันตรายต่างๆนะครับขับไล่เสนียดจังไรกับปลูกไว้ในบ้านเรือนเป็นสิริมงคลนะครับ นะฮะ ว่านชนิดนี้นะครับมีชื่อว่า พญานกคุ้มไฟนะครับ ว่านชนิดนี้นะครับเมื่อปลูกไว้ในบ้านเรือนนะครับก็จะช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆจากสิ่งนะครับที่มองไม่เห็นนะครับจากนะครับ ภัยพิบัติต่างๆนะครับป้องกันไฟไหม้บ้านนะครับถือเป็นว่านนะครับที่นะครับ มีนะครับมีเซนส์นะครับกับผู้ปลูกนะครับเมื่อมีภัยมานะครับจะมีบางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจ นะครับให้เรานั้นรู้เท่าทันเหตุการณ์ นะครับถือเป็นว่านที่คู่ควรแก่การ ปลูกนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรือนนะครับเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับ ในทางความเชื่อนั้นว่านชนิดนี้นะครับเป็นที่นิยมกันนะครับอย่างแพร่หลายในสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนั้นนะครับมาจะมีภูตผีปีศาจผู้เรียนวิชาอาคมคุณไสยมนต์ดำนะครับต่างๆนานามักจะนะครับใช้วิชาเหล่านี้นะครับมานะครับ ทำร้ายผู้อื่นนะครับ นะฮะใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับเขาก็จะหาว่านนะครับที่ปัดเป่าคุ้มกันภัยนะครับอันตรายต่างๆจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับมาปลูกมาแก้มากันไว้นะครับเพื่อไม่ให้ภัยนั้นมาถึงตัวนะครับเมื่อภัยมาเราก็จะมีนะครับ บางสิ่งบางอย่างดลจิตดลใจให้เรารู้ก่อนนะครับ ว่านพญานกคุ้มไฟนะครับถือเป็นว่านที่ จัดอยู่ในตระกูลนกคุ้มนะครับต้องบอกเลยแต่มันเป็นนกคุ้มที่มีใบขนาดใหญ่กว่านกคุ้มปกติถึง สี่ถึงห้า เท่านะครับเนี่ยอันนี้เทียบฝ่ามือให้ดูนะครับใบใหญ่นะครับจะมีลวดลายนะครับแตกต่างจากนกคุ้มธรรมดานะครับ ใต้ใบก็จะมีสีแดงนะครับสีแดงไม่ไหม้นะครับเหมือนไฟนะครับแล้วก็เป็นแดงระยิบระยับนะครับเหมือนเปลวไฟนะครับนี่นะฮะนี่ตัวนี้ยิ่งสวยนะครับนี่นะฮะนี่ นะครับผมลวดลายใบก็จะเหมือนนะครับกับนกนะครับเนี่ยฮะเหมือนกับขนนกนะครับนะฮะ ลำต้นก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านกคุ้มปกติทั่วไปนะครับถ้าเปรียบเทียบให้ดูกับ นกคุ้มนะครับ นกคุ้มที่เป็น นกคุ้มธรรมดานะครับเนี่ยฮะที่มีลายเป็นม่วงเป็นจุดเป็นจุดอย่างนี้ใบเขียวนะครับนี่ก็คือนกคุ้มธรรมดานะครับที่ปลูกนะครับเพื่อความ เป็นสิริมงคลนะครับและก็คุ้มกันภัยนะครับเมื่อเทียบกับนกคุ้มพญานกคุ้มไฟนะครับนี่ฮะก็จะมีขนาดใบที่ใหญ่กว่านะครับดูนะครับ ดูนะฮะอันนี้ฝ่ามือใหญ่กว่านะครับพญานกคุ้มไฟก็จะใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ ทรงใบก็จะขึ้นอยู่กับการดูแลใส่ใจนะครับใบมีขนาดใหญ่ ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับว่านชนิดนี้นะฮะเท่าสองฝ่ามือเลยก็ว่าได้นะครับขนาดของใบใต้ใบก็จะมีสีแดงนะครับแดง แดงร้อนแรงแดงเหมือนเปลวไฟนะครับแดงช้ำๆนะครับนี่นะฮะเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็น พญานกคุ้มไฟของแท้นะครับเนี่ยนะฮะ นะฮะเชื่อว่านะครับว่านชนิดนี้จะแผดเผานะครับสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามานะครับในบริเวณบ้านเรือนนะครับปลูกเพื่อคุ้มกันภัยนะครับปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะครับนะฮะ ตัวนี้ยิ่งสวยนะครับใบใหญ่นะครับเนี่ยเป็นใบออกใหม่นี่ฮะ กำลังแดงช้ำๆนะครับเป็นใบอ่อนเพิ่งแตกออกมานะครับนี่นะฮะ กระถางนี่ก็กระถางขนาดแปดนิ้วนะครับ มีหลายคนนะครับคลิปก่อนๆนะครับหมดนะครับเพราะว่าว่านเนี่ยถ้าไม่ได้อายุขวบ นะครับอายุ ตามอายุที่มาตรฐานที่จะส่งจัดส่งให้คนที่สนใจนะครับผมจะไม่ส่งนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับอายุเขาได้นะครับมาตรฐานนะครับตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับก็สามารถที่จะจัดส่งต่างจังหวัดได้นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับถ้าใครนะครับสนใจนะครับอยากจะได้ไปปลูกนะครับนะฮะเพื่อนะครับ คุ้มกันภัยอันตรายต่างๆและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ครอบครอง นะครับถือเป็นว่านมงคลเก่าแก่โบราณหายากเป็นว่านที่มีเฉพาะถิ่นจริงๆนะครับพญานกคุ้มไฟนะครับนะฮะ ตัวนี้ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัวหัวของเขาเนี่ยจะเป็นแง่งคล้ายกระชาย นะครับคล้ายกระชายนะครับใช้แง่งของเขาเนี่ยหักออกมาทีละนิดนะครับแล้วใช้ปูนแดงแต้มแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับในปีนี้ผมขยายไว้แค่สองชุดนี่น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่สวยมากนะครับถ้าใครได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ หมดแล้วน่าจะรออีกปีหน้านะครับนะฮะเพราะว่าว่านสายพันธุ์นี้นะครับมีมาน้อยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าปกติทั่วไปแล้วเราไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับว่านเหล่านี้นะครับนะฮะ ว่านพวก นกคุ้มที่เป็นลักษณะลวดลายใบที่ แปลกตาอย่างนี้นะครับไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับนะฮะนอกจากคนที่เขาเล่นว่านเลี้ยงว่านจริงๆนะครับถึงจะมีนะครับว่านเหล่านี้ไว้นะครับถือว่าเป็นว่านกายสิทธิ์นะครับที่มีฤทธิ์คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ดีนักแลนะครับ อ่ะส่วนใครที่จะสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ให้ไว้นะครับหน้าจอนะครับบางท่านผมก็ไม่ได้รับนะครับเพิ่งกลับจากธุระนะครับผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็โทรมาใหม่แล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ